พระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่ 13 สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณสะ ปิยชาติกสูตร ว่าด้วยสิ่งเป็นที่รัก ข้อ 535 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ณ วิหารเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ก็โดยสมัยนั้น บุตรน้อยคนเดียวของคหบดีผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นที่รักที่ชอบใจได้ทำกาละลง เพราะการทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้น การงานย่อมไม่แจ่มแจ้ง อาหารย่อมไม่ปรากฏ คหบดีนั้น ได้ไปยังป่าช้าแล้วป่าช้าเล่า คร่ำครวญถึงบุตรว่าบุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน ครั้งนั้นคหบดีนั้นได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคม แล้วจึงนั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ตรัส กะคหบดีผู้นั่งณที่ควรสวนข้างหนึ่งแล้วว่า ดูก่อนคหบดี อินทรีย์ไม่เป็นของท่านผู้ตั้งอยู่ในจิตของตน ท่านมีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นไป คหบดีนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทำไมข้าพระองค์จะไม่มีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นเล่า เพราะว่า บุตรน้อยคนเดียวของข้าพระองค์ ซึ่งเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจได้ทำกาละเสียแล้ว เพราะการทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้น การงานย่อมไม่แจ่มแจ้ง อาหารย่อมไม่ปรากฏ ข้าพระองค์ไปยังป่าช้าแล้วป่าช้าเล่า คร่ำครวญถึงบุตรนั้นว่า บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน บุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน ดูก่อนคหบดี ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ดูก่อนคหบดี ข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ ย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่ว่าโสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ ย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักนั้น จักเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความจริง ความยินดี และความโสมนัส ย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รัก ครั้งนั้นแลคหบดีนั้นไม่ยินดีไม่คัดค้านพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไป ก็สมัยนั้นแล นักเลงสกาเป็นอันมากเล่นสกากันอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ครั้งนั้น คหบดีนั้นเข้าไปหานักเลงสกาเหล่านั้นว่าแล้ว ได้กล่าวกะนักเลงสกาเหล่านั้นว่าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอโอกาสข้าพเจ้าได้ ไปเฝ้าพระสมณโคดมถึงที่ประทับได้ถวายบังคมพระสมณโคดมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายพระสมณโคดมได้ตรัส กับข้าพเจ้าผู้นั่งเรียบร้อยแล้วว่า ดูก่อนคหบดีอินทรีย์ไม่เป็นของท่านผู้ตั้งอยู่ในจิตของตน ท่านมีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นไป ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย เพื่อพระสมณโคดมตรัส เมื่อพระสมณโคดมตรัสอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าจึงได้กราบทูล พระสมณโคดมว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทำไมข้าพระองค์จะไม่มีอินทรีย์เป็นอย่างอื่นเล่า เพราะว่าบุตรน้อยคนเดียวของข้าพระองค์ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจ ได้ทำกาละเสียแล้ว เพราะการทำกาละของบุตรน้อยคนเดียวนั้น การงานย่อมไม่แจ่มแจ้งอาหารย่อมไม่ปรากฏ ข้าพระองค์ไปยังป่าช้าแล้วป่าช้าเล่า คร่ำครวญถึงบุตรว่าบุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหนบุตรน้อยคนเดียวอยู่ไหน เมื่อ ข้าพเจ้าทูลอย่างนี้แล้วพระสมณโคดมได้ตรัสว่า ดูก่อนคหบดี ข้อนี้เป็นอย่างนั้นดูก่อนคหบดีข้อนี้เป็นอย่างนั้นดูก่อนคหบดีข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโสกะปริเทวะทุกข์ โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นที่มาของที่รัก เมื่อพระสมณโคดมตรัสอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่ว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของ ที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักนั้นจักเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความจริงความยินดีและความโสมนัสย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รัก ดูก่อน ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ครั้งนั้นข้าพเจ้ามิได้ยินดีมิได้คัดค้านพระภาษิตของพระสมณโคดมลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไป นักเลงสกาเหล่านั้นได้กล่าวว่าดูก่อนคหบดีข้อนั้นเป็นอย่างนั้นดูก่อนคหบดีข้อนั้นเป็นอย่างนั้น เพราะว่าความยินดีและความโสมนัสย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รัก ครั้งนั้นแลคหบดีนั้นคิดว่าความเห็นของเราสมกันกับนักเลงสกาทั้งหลายดังนี้แล้วหลีกไป ครั้งนั้นแล เรื่องที่พูดกันนี้ได้แพร่เข้าไปถึงในพระราชวังโดยลำดับ ครั้งนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ตรัสเรียกพระนางมัลลิกาเทวีมาแล้วตรัสว่าดูก่อนมัลลิกาคำว่าโสกะปริเทวะทุกข์ โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักนี้พระสมณโคดมของเธอตรัสหรือ พระนางมัลลิกาเทวีกราบทูลว่าข้าแต่พระมหาราชถ้าคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสจริงคำนั้นก็เป็นอย่างนั้นเพคะ ก็พระนางมัลลิกานี้ อนุโมทนาตามพระดำรัสที่พระสมณโคดมตรัสเท่านั้นว่า ข้าแต่พระมหาราชถ้าคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสจริงคำนั้นก็เป็นอย่างนั้นเพคะ ดูก่อนมัลลิกาเธออนุโมทนาตามพระดำรัสที่พระสมณโคดมตรัสเท่านั้นว่า ข้าแต่พระมหาราช ถ้าคำนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสจริงคำนั้นก็เป็นอย่างนั้น เปรียบเหมือนศิษย์อนุโมทนาคำที่อาจารย์กล่าวว่า ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ท่านอาจารย์ข้อนี้เป็นอย่างนั้นท่านอาจารย์ฉะนั้น ดูก่อนมัลลิกาเธอจงหลบหน้าไปเสีย เธอจงพินาศ ครั้งนั้นแหลพระนางมัลลิกาเทวีตรัสเรียกพราหมณ์ชื่อนาลิชังคะ มาตรัสว่ามานี่แน่ท่านพราหมณ์ ขอท่านจงไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระองค์ด้วยเสียงกล้าวแล้วทูลถามถึงความ มีพระอาพาธน้อย มีพระโรคเบาบาง ทรงกระปี้กระเป๋ามีพระกำลัง ทรงพระสำราญตามคำของเราว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระนางมัลลิกาเทวีขอถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว ทูลถามถึงความมีพระอาพาธน้อย มีพระโรคเบาบางทรงกระปี้กระเป๋ามีพระกำลัง มีพระสำราญ และท่านจงทูลถามอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระวาจาว่าโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักดังนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสจริงหรือ พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์แก่ท่านอย่างไร ท่านพึงเรียนพระดำรัสนั้นให้ดี แล้วมาบอกแก่ฉัน อันพระตถาคตทั้งหลายย่อมตรัสไม่ผิดพลาด นาลิชังคะพราหมณ์ รับพระสวนีพระนางมัลลิกาแล้ว ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้ว จึงได้กราบทูลว่าข้าแต่พระโคดม พระนางมัลลิกาเทวีขอถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระโคดมด้วยเสียงกล่าว ทูลถามถึง ความมีพระอาพาธน้อย มีพระโรคเบาบาง ทรงกระปี้กระเป๋า มีพระกำลัง ทรงพระสำราญ และรับสั่งทูลถามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระวาจานี้ว่า โสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ ย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักดังนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสจริงหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ดูก่อนพราหมณ์ ข้อนี้เป็นอย่างนั้น ดูก่อนพราหมณ์ ข้อนี้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าโสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รัก ดูก่อนพราหมณ์ ข้อว่าโสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะ ย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ ดูก่อนพราหมณ์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ในพระนครสาวัตถีนี่แล มารดาของหญิงคนหนึ่ง ได้ทำกะละ เพราะการทำกะละของมารดานั้น หญิงนั้นเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านเข้าไปตามถนนทุกถนน ตามตอกทุกซอยแล้วได้ถามอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายได้พบมารดาของดิฉันบ้างไหม ท่านทั้งหลายได้พบมารดาของดิฉันบ้างไหม ดูก่อนพราหมณ์ ข้อว่าโสกะปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส และอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ ดูก่อนพราหมณ์ เรื่องเคยมีมาแล้ว ในพระนครสาวัตถีนี่แล บิดาของหญิงคนหนึ่งได้ทำกะละละถึง พี่ชายน้องชาย พี่น้องชาย พี่น้องหญิง บุตร บุตรละถึงธิดา บิดาของหญิงคนหนึ่งได้ทำกาละเพราะการทำกาละของบิดาของตนนั้นหญิงคนนั้นเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน เข้าไปตามถนนทุกถนน ตามตอกทุกตรอกแล้วได้ถามอย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายได้พบบิดาเป็นต้น ของฉันบ้างไหม ท่านทั้งหลายได้พบบิดาเป็นต้นของฉันบ้างไหม ดูก่อนพราหมณ์ ข้อว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะ ย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้แล ดูก่อนพราหมณ์เรื่องเคยมีมาแล้วใน พระนครสาวัตถีนี่แล มารดาของชายคนหนึ่งได้ทำกะละลง เพราะการทำกะละของมารดานั้นชายคนนั้นเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านเข้าไปตามถนนทุกถนน ตามตรอกทุกตอกแล้วได้ถาม อย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายได้พบมารดาของ ข้าพเจ้าบ้างไหม ท่านทั้งหลายได้พบมารดาของข้าพเจ้าบ้างไหม ดูก่อนพราหมณ์ข้อว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ ดูก่อนพราหมณ์เรื่องเคยมีมาแล้วในพระนครสาวัตถีนี่แล บิดาของชายคนหนึ่งได้ทำกะละละถึง พี่น้องชายพี่น้องหญิงบุตรธิดาบิดาของชายคนหนึ่งทำกะละ เพราะการทำกะละของบิดาเป็นต้นนั้น ชายคนนั้นเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านเข้าไปตามถนนทุกถนน ตามตอกทุกตรอกแล้วได้ถามอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลายได้พบบิดาเป็นต้นของข้าพเจ้าบ้างไหม ท่านทั้งหลายได้พบบิดาเป็นต้นของข้าพเจ้าบ้างไหม ดูก่อนพราหมณ์ข้อว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักอย่างไร ท่านพึงทราบโดยปริยายแม้นี้ ดูก่อนพราหมณ์เรื่องเคยมีมาแล้วในพระนครสาวัตถีนี่แหละ หญิงคนหนึ่ง ได้ไปยังสกุลของญาติพวกญาติของหญิงคนนั้น ใครจะพรากสามีของหญิงนั้น แล้วยกหญิงนั้นให้แก่ชายอื่นแต่หญิงนั้นไม่ปรารถนาชายคนนั้น ครั้งนั้นแลหญิงนั้นได้บอกกับสามีว่า ข้าแต่ลูกเจ้าพวกญาติของดิฉันใคร่จะพรากท่านเสีย แล้วยกดิฉันให้แก่ชายอื่นแต่ดิฉันไม่ปรารถนาชายคนนั้น ครั้งนั้นแลบุรุษผู้เป็นสามีได้ตัดหญิงผู้เป็นภรรยานั้นออกเป็นสองท่อน แล้วจึงพาตนด้วยความรักว่าเราทั้งสองจะตายไปด้วยกัน ดูก่อนพราหมณ์ข้อว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัส และอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักอย่างไร ท่านพึงโปรดทราบโดยปริยายแม้นี้ ลำดับนั้นแลนาริชังคะ พราหมณ์ชื่นชมอนุโมทนาพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วลุกจากที่นั่งได้เข้าไปเฝ้าพระนางมัลลิกาเทวี ยังที่ประทับ ท่านแล้วได้กราบทูลถึงการที่ได้เจรจาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคทั้งหมดแก่พระนางมัลลิกาเทวีลำดับนั้นแลพระนางมัลลิกาเทวีเข้าไปเฝ้าพระเจ้าประเสนทิโกศลถึงที่ประทับแล้วได้ทูลถามพระเจ้าประเสนทิโกศลว่าข้าแต่มหาราชาทูลกระหม่อมทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน พระกุมารีพระนามว่า วชิรีเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือพระเจ้าประเสนทิโกศลตรัสตอบว่าอย่างนั้นมัลลิกา วชิรีกุมารีเป็นที่รักของฉัน ข้าแต่พระมหาราชา ทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน เพราะพระวชิรีกุมารีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจะพึงเกิดขึ้นแก่ทูลกระหม่อมหรือหาไม่เพคะ ดูก่อนมัลลิกาเพราะวชิรีกุมารีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปแม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่นไปทำไมโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจักไม่เกิดแก่ฉันเล่า ข้าแต่พระมหาราชาข้อนี้แล ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่า โสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รัก เป็นมาแต่ของที่รักเพคะ ข้าแต่พระมหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน พระนาง วาสภัคขัตติยาเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือเพคะ อย่างนั้นมาลิกาพระนาง วาสภขัตติยาเป็นที่รักของฉัน ข้าแต่พระมหาราช เพราะพระนาง วาสภ ขัตติยาแปรปรวน เป็นอย่างอื่นไปโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัส และอุปายาสะ พึงเกิดขึ้นแก่ทูลกระหม่อมหรือหาไม่เพคะ ดูก่อนมาริกา เพราะวาสภะ ขัตติยาแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปแม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่นไปทำไมโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจักไม่เกิดแก่ฉันเล่า ข้าแต่พระมหาราชา ข้อนี้แหละที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะ ข้าแต่มหาราชา ทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน ท่าน วิทูทพะเสนาบดีเป็นที่รักของทูลกระหม่อม หรือเพคะ อย่างนั้นมัลลิกาวิทูทพะเสนาบดีเป็นที่รักของฉัน ข้าแต่พระมหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน เพราะท่าน วิทูทพะเสนาบดีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจะพึงเกิดแก่ทูลกระหม่อมหรือหาไม่เพคะ ดูก่อนมัลลิกาเพราะ วิทูทพะ เสนาบดีแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปแม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่นไป ทำไมโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจักไม่เกิดแก่ฉันเล่า ข้าแต่มหาราชาข้อนี้แหละที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็น เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะ ข้าแต่พระมหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน หม่อมฉันเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือเพคะ อย่างนั้นมัลลิกาเธอเป็นที่รักของฉัน ข้าแต่พระมหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน เพราะหม่อมฉันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปโสกะปริเทวะทุกข์ โทมนัสและอุปายาสะ จะพึงเกิดแก่ทูลกระหม่อมหรือหาไม่เพคะ ดูก่อนมัลลิกา เพราะเธอแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป แม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่นไป ทำไมโสกะปริเทวะทุกข์ โทมนัสและอุปายาสะจักไม่เกิดแก่ฉันเล่า ข้าแต่พระมหาราชาข้อนี้แลที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่าโสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะ ข้าแต่พระมหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนี้ข้อนั้นเป็นไฉน แคว้นกาสีและแคว้นโกศลเป็นที่รักของทูลกระหม่อมหรือเพคะ อย่างนั้นมัลลิกา แคว้นกาสีและแคว้นโกศลเป็นที่รักของฉัน เพราะอานุภาพแห่งแคว้นกาสีและแคว้นโกศล เราจึงได้ใช้สอยแก่นจันทร์อันเกิดแต่แคว้นกาสี ได้ทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้ ข้าแต่พระมหาราชาทูลกระหม่อมจะทรงเข้าพระทัยความข้อนั้นเป็นไฉน เพราะแคว้นกาสีและแคว้นโกศลแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไป โสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจะพึงเกิดแก่ทูลกระหม่อม หรือหาไม่เพคะ ดูก่อนมัลลิกาเพราะแคว้นกาสีและแคว้นโกศลแปรปรวนเป็นอย่างอื่นแม้ชีวิตของฉันก็พึงเป็นอย่างอื่นไป ทำไม โสกะปริเทวะทุกข์โทมนัสและอุปายาสะจักไม่เกิดแก่ฉันเล่า ข้าแต่พระมหาราชาข้อนี้แหละที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบทรงมุ่งหมายเอาตรัสไว้ว่าโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปายาสะ ย่อมเกิดแต่ของที่รักเป็นมาแต่ของที่รักเพคะ ดูก่อนมัลลิกาน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาเท่าที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น คงจะทรงเห็นชัดแทงตลอดด้วยพระปัญญามานี่เถิดมัลลิกา ช่วยล้างมือให้ทีเถิด ครั้งนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จลุกจากอาสนะ ทรงพระภูษาเฉวียงพระ อังสาข้างหนึ่ง ทรงประนมอัญชลีไปทางที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ แล้วทรงเปล่งพระอุทาน ว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ดังนี้สามครั้งฉะนี้แลจบปิยชาติกสูตรที่8